ว้าว
Wow.
ว้าวว้าว ว้าว
Wow, wow, wow.
นี่คือ Painted Hills นะคะทุกคนที่ John Day Fossil Beds National Monument ที่รัฐ Oregon นะคะ มันสวยมากค่ะ ดูจากข้างหลังนะคะ นี่นะคะทุกคนก่อนหน้านี้ที่นี่มันคือป่านะ นี่นะคะ ที่เป็นฟอสซิลนะ ไม่ใช่หินนะคะทุกคน ที่มันเป็นสีแดงนี่เพราะว่าอากาศมันร้อนชื้นนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นสีเหลือง สีแทน เพราะว่าอากาศมันแห้งนะคะ Can you take a picture of me right here? สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA นะคะ ตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้อยู่ที่รัฐ Oregon นะคะ แล้วก็พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ John Day Fossil Bed National Monument นะคะ ไปดูกันค่ะว่าที่นี่มันมีอะไรให้ดูแล้วก็มีอะไรน่าสนใจไหม ไปกับพวกเราค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะทุกคนเราเข้ามาจากถนนใหญ่เขาบอกว่าประมาณ6ไมล์นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงครึ่งทางแล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถนนทางเข้ามา เห็นที่เป็นภูเขามันก็จะเป็นแบบเป็นสีๆนะทุกคน ที่นี่คล้ายๆกับอาริโซนานะทุกคนที่เป็นหินสีๆนะ
I didn't realize.
อันนี้เขาน่าจะปลูกเป็นพวกที่แบบเขาเอาไว้ให้สัตว์นะอันนี้ เป็นหญ้านะคะทุกคนเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะ แต่ว่าน่าจะเขาปลูกไว้ปลูกขายมากกว่านะคะ
This is unpaved too. Yeah, unpaved.
Yeah, right there I can see it.
In 3.5 miles,
But it's unpaved.
arrive at John Day Fossil Beds National Monument on the left.
ตอนนี้เราเข้าสู่ Painted Hills นะคะทุกคน ก็จะเป็นภูเขาหรือว่าลูกภูเขาเล็กๆที่มันมีสีนะ มันถึงได้ชื่อว่า Painted Hills Wow, look at that. It's beautiful. And impossible stop. I can take picture from here.
Look at yours.
Wow.
Wow.
Wow, wow, wow.
Wow, wow, wow. Ooh la la.
Beautiful. สวยมากทุกคน พวกเรากำลังขึ้นไปที่ Overlook นะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูวิวเต็มๆอีกรอบหนึ่งค่ะ ทุกคนสวยมากๆ ทุกคนเดี๋ยวนิดให้ดูจุดข้างหลังนี้นะคะ เป็น Overlook นะคะ ทุกคนมันสวยมากค่ะ ดูจากข้างหลังนะคะ เดี๋ยวนิดให้ดูวิวเต็มๆ นี่คือ หินนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะ อันนี้คง แบบยาวนานมากนะคะเพื่อจะได้หินสีแบบนี้นะทุกคน สวยมากๆค่ะ ไปค่ะทุกคนพวกเราจะเดิน trail นะคะ half a mile นะคะเพื่อขึ้นไปที่ Overlook Trail นะ จุดนี้นะคะที่เขาเดินกันไปนะคะ ตรงนู้นมุมนู้นนะ นี่คือ Painted Hills นะคะทุกคนที่ John Day Fossil Bed National Monument ที่รัฐ Oregon นะคะ Can you take a picture of me right here? ดูมุมนี้นะคะทุกคน สวยมากค่ะ มัน Amazing มากทุกคนดู จุดนี้นะคะ เราใกล้จะถึงแบบ ที่ Overlook นะ Overlook Trail ตรงนี้ Oh my god, unbelievable, right?
Well, yeah, it's very nice.
ดูวิวนี้ค่ะ สวยมาก คือนี่พูดคำว่าสวยสวยเยอะมากนะคะ เพราะมันสวยจริงๆอะทุกคน ไม่รู้จะ เอาคำไหนมาพูดนะ นอกจากคำว่าสวย ทุกคนจุดนี้คือจุดสิ้นสุดของ trail นะคะ ก็คือจุดสูงที่สุดของ trail นี้แล้วค่ะทุกคน ให้ดูวิวข้างหลังค่ะ สวยมาก ที่นี่คือ Painted Hills นะคะทุกคนที่ John Day Fossil Bed นะ ที่รัฐ Oregon ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Fossil Bed มันคืออะไรนะคะทุกคน ถ้าเกิดเป็นฟอสซิลเราก็คิดถึงซากสัตว์โบราณอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มีมาตั้งแต่โบราณนะ ที่มันตายแล้ว แล้วก็เหลือแต่โครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนิดให้ดูวิวเต็มๆอีกรอบหนึ่งที่จุดสูงสุดของ trail นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปต่อนะคะทุกคน1ไมล์นะคะ เป็นPainted Cove นะ ก็ถนนก็จะเป็นถนนลูกรังเหมือนเดิมนะคะ เข้ามา จุดนี้นะทุกคนก็จะมีทางเดิน เดินไปตาม Painted Hills นะคะ So we stop here. No turn around beyond this point. จุดนี้นะทุกคน Painted Cove นะคะ ก็จะเป็นทางเดินไม้แบบนี้นะคะ เข้าไปข้างในนะ ไปค่ะทุกคน ตามนิดมาค่ะ ไปดูข้างในกัน ที่นี่อนุญาตให้น้องหมามาเดินได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องอยู่ ในเชือกนะ ที่นี่เป็นทางเดินเหมือนกับทางลูปนะทุกคนก็เหมือนกับเดินวนนะคะ เข้าทางนี้แล้วก็ออกทางด้านโน้นนะคะ ไปค่ะ เราเข้าฝั่งนี้ก่อนนะคะ ทุกคนที่มันเป็นสีๆนี่คือมันเกิดจากแร่ธาตุนะคะ แล้วก็มันจะเปลี่ยนไปตามภาพแวดล้อมสภาพอากาศนะคะ ทุกคนที่มันเป็นสีแดงนี่เพราะว่าอากาศมันร้อนชื้นนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นสีเหลือง สีแทนเพราะว่าอากาศมันแห้งนะคะ ส่วนถ้ามันเป็นสีดำนี่คือเป็นเพราะแมกนีเซียมในดินนะ นี่นะคะป้ายคือนิดอาจจะอธิบายไม่หมดนะทุกคนแต่ว่าอยากให้เห็นป้ายค่ะทุกคนเดี๋ยวนิดให้ดูป้ายนะคะ บอกไว้ชัดเจนมากๆค่ะ ว่าดินที่มันเป็นสีแตกต่างเหล่านี้เกิดจากอะไรนะ สวยมากๆทุกคน ตอนแรกนะทุกคนเราคิดว่าจะไม่มาแล้วนะที่นี่ เพราะว่าเห็นคำว่าฟอสซิลนะ มันก็จะเป็นพวกโครงกระดูกพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสิ่งที่ตายแล้วเมื่อล้านล้านปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่พอเห็นรูปเนี่ยโอ้โห แบบยังไงพวกเราต้องมาค่ะ สวยมาก นี่นะคะ ทางเดินไม้ที่ตอนแรกเราคิดว่าจะเดินก่อนนะ แต่ว่าเราอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็กลับมา เราจะไปตรงนี้นะ ตรงนี้สวยค่ะ So beautiful. นี่นะคะทุกคนก่อนหน้านี้ที่นี่มันคือป่านะ พันไม้นานาชนิดนะ แต่ทุกวันนี้เหลือแค่ฟอสซิลอย่างที่เห็นนะ จุดนี้นะคะก็คือ Leaf Fossil Trail นะคะทุกคนไม่ไกลค่ะ Quarter Miles ไปทุกคนคิดว่าน่าจะเป็น loop นะคะ เพราะว่าเข้าทางนี้นะคะ แล้วก็น่าจะออกทางด้านนี้นะ ไปดูกันว่าที่ trail นี้มันมีอะไรดูนะ นี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะที่เห็นมันเป็นสีสีนะคะ ทุกคนเกิดจากแร่ธาตุในดินหรือว่าโคลนของภูเขาแห่งนั้นนะคะ ภูเขานี้มันเป็นภูเขาดินนะทุกคนที่เกิดจากโคลนรวมตัวกันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ภูเขาหินนะคะ เป็นภูเขาดินนะคะ แล้วจุดนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นป่าไม้ที่แบบว่าเขียวขจี เมื่อหลายล้านปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับเหลือแต่ซากพวกไม้นะคะ ที่เป็นเห็นเป็นขาวๆนี่ก็คือเป็นฟอสซิลนะคะเขาเรียกว่าฟอสซิลนะคะ ก็คือเป็นซากไม้ที่เหลือจากหลายล้านปีที่แล้วนะคะ มีแตกต่างกันนะคะ ทุกคนมันก็จะมีบอกนะ นี่ค่ะอย่างที่บอกนะคะ มันมีฟอสซิลยี่ห้อเอ้ยไม้อันนี้นะ แล้วก็ฟอสซิล เห็นไหมไม่รู้อ่านชื่ออะไร แตกต่างกับ oak leaf นะคะ อันนี้ oak leaf นะคะ นี่นะคะ มีให้ดูหมดเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่นี่นะ ที่เห็นเป็นขาวๆนี้ไม่ใช่หินนะคะ ทุกคน เป็นฟอสซิลของไม้ ซึ่งแตกต่างกันไปนะ มีหลายชนิดเลยนะ มันเหมือนกระดูกเถ้าถ่านเป็นฟอสซิลพวกไดโนเสาร์อะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นฟอสซิลของไม้นะ เป็นซากไม้นะคะ นี่นะคะ ที่เป็นฟอสซิลนะ ไม่ใช่หินนะคะ ทุกคน เป็นไม้นะ ได้ยินไหม แต่เขาไม่ให้เก็บไปนะ เขาบอกว่า no collecting นะ และนี่ก็คือทริปหนึ่งวันของพวกเราที่ John Day Fossil Bed National Monument ที่รัฐ Oregon นะคะทุกคน ที่นี่ ไอภูเขาดินที่เป็นสีๆนะทุกคนสวยมากนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครมาฝั่ง Oregon ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงที่นิดยืนอยู่ตรงนี้ก็คือที่เป็นฟอสซิลของไม้นานาชนิดนะคะ ทุกคนมันสุดยอดมากค่ะทุกคน โอเค วันนี้ยังไงนิดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็สถานที่สวยๆ แล้วก็สำคัญสำคัญแบบนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย